ขอโอกาสครับผมไม่เคยมากราบหลวงตาเหมือนกันเคยฟังอยู่บ้างครับแล้วก็ตั้งใจไว้หลายครั้งแล้วเคย ส่งคำถามมาในไลน์ตอบคำถามครับแล้วทางแอดมินก็บอกว่าถ้ามีโอกาสก็ให้มากราบหลวงตาครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเต่าครับชื่อพานุ
ว่าไง
ครับก็ สนใจภาวนามาก็ตั้งแต่ปี45แล้วก็ได้บวชได้อะไรมาบ้าง ก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีความเข้าใจ เล็กๆน้อยๆกับการภาวนา มันเกิดจากความที่เราไม่ได้ตั้งใจอะไรแล้วก็ คือวิ่งหามาเยอะมากไปอยู่ในวัดไปบวชไปอะไรมาก็เป็นหลายปีฮะทีนี้พออยู่บ้านมีอยู่วันหนึ่งก็ไม่ได้คิดจะตั้งใจอะไร ก็แค่คิดว่านั่งหายใจดูลมหายใจไปนี่แหละมันก็สบายดีแล้ว เด็กๆก็เคยทำแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็ พอดูลมหายใจไปมันก็คิดว่า รู้มันอยู่ตรงเนี้ยรู้มันอยู่ตรงไหนที่มันเกิดมันก็มีรู้อยู่ตรงนั้นมันก็คิดขึ้นมาเองมันก็ตามจับทั่วการที่มันเกิดเลยมันเป็นภาพรวมมันก็ไม่ได้มาจ่ออยู่ที่ลมอย่างเดียวแล้ว เสียงนกที่มันร้องมันก็กลายเป็นกระทบแล้วมันก็มาเกิดอยู่ที่ใจ กระทบขยับขยับอยู่แล้วก็คิดเอ๊ะมันเป็นนกไปได้ยังไง มันก็เป็นแค่การขยับมันคือนี่ก็เห็นรอบตัวหมดว่าไม่ว่าจะเป็นกายที่นั่งอยู่ ก้นที่มันสัมผัส มันก็มีมโนภาพที่ปรุงเป็นตัวเรา ก็เห็นไปเรื่อยๆเห็นความรู้สึกตรงนี้ไปเรื่อยๆมันก็ทันเข้า ความตั้งมั่นมันเกิดมันก็ แทนที่ว่ามันจะเห็นเป็นสิ่งที่ปรุงแล้วทีนี้มันกลายเป็นเห็นสังขารที่มันออกมาจากจิตมันก็เหมือนมันเลื้อยออกมาสติมันก็ทันของเขาเองทุกอย่างมันก็ดำเนินของเขาเองสติมันก็ทันมันก็หยุด มันเลื้อยออกมาอีกสติมันทันมันก็หยุด มันก็ไวเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง ผมเรียกว่าเป็นสัญญาแล้วกันเพราะรู้สึกว่ามันเป็นแค่ประกายเล็กๆเท่านั้นเองแวบเดียวแล้วมันก็หยุด พอมันหยุดบ่อยๆเข้าทีนี้แทนที่มันจะดันออกมาแล้วสติมันจะทำให้มันหยุดมันก็ดันออกมาเหมือนตาน้ำที่มันผุด ผุดออกมาจากที่ดำๆแล้วมันก็สลายลงไปที่เดิม มันก็เป็นความว่างอยู่หน่อยหนึ่งก็เข้าใจว่าอ๋อมันก็เป็นความว่าง แต่แล้วว่างเนี้ย
ทางเดียวกันอาจารย์ที่สอน
มัน ก็ฉีกออกไป มันก็มีความเห็นอีกอันหนึ่งว่า
ทางเดียวกับ สอน
มันมีสิ่งหนึ่งที่มีอยู่แล้ว และมีอยู่มาตั้งนานแล้ว ก็เห็นในความสว่างความว่างนั้นอยู่ครู่หนึ่งมันถอยออกมา จิตมันก็เห็นว่าเหมือนกับมีวัตถุอันหนึ่งมันอยู่เฉยๆอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีอัน เหมือนกับลำธารที่มันผ่านไปทั้งสองข้างนะฮะ มันก็ไม่ติดกันมันก็ติดอ๋อความโง่ของเราเองมันธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ของมันไม่ติดกันมันก็ ไม่ทุกข์ ใจหนึ่งก็คิดมันก็เป็นเรื่องง่ายๆมันมีอยู่แล้วใจหนึ่งมันก็คิดมันก็ยากนะที่จะเข้ามาเห็น ความเข้าใจตรงนี้ แต่จากนั้นมาเนี่ยมันก็ติดอยู่ในสภาวะนี้คือเหมือนกับว่าเราเคยเข้าใจว่าเรา จับสังขารได้ ไปกราบครูบาอาจารย์มาหลายๆที่ท่านก็บอกว่าอ้าวก็กินข้าวไปแล้วมื้อนึงก็ทำไปอีก มันก็เร่งเข้าไปใหญ่ทีนี้การที่เราเข้าใจว่าเรา ทำด้วยกันเราไปจับมันได้เนี่ยมันเกิดอัตตาหนึ่งขึ้นมาอีก พยายามที่จะจับสังขารนี้ ทั้งที่จริงๆมันก็รู้ของมันผ่านไปแล้วมันก็มีตัวหนึ่งเข้ามาจะจับอยู่ตลอดจนผ่านมาหลายปีเลยฮะ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งเริ่มสังเกตว่ามันธรรมชาติของมันมันเป็นของมันเองไม่ว่าจะเป็นรู้หรือว่าจะเป็นสิ่งที่มันถูกรู้ มันก็คลายลงแต่ว่าไอ้ความเคยชินที่เราไปฝึกแบบ มีตัวที่จะ สติที่เราสร้างแบบเป็นสังขารอันหนึ่งความคิดที่เราคิดว่ามันคือสติที่จะจับมันอันหนึ่งเนี่ย มันยังเคยชินของมันอยู่ อย่างทุกครั้งเนี่ยโดยที่ดำเนินชีวิตอยู่เนี่ย มันรู้เห็นผ่านไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมสังเกตแล้วว่ามันก็รู้เห็นแล้วแต่ว่ามันก็จะมีตัวหนึ่งขยุกขยุกออกมา มันก็ ยิ่งถ้าเกิดว่าตั้งใจที่คิดว่าจะภาวนาเนี่ย มันยิ่งเพ่งยิ่งกดใหญ่มันก็กลายเป็นไปติดกับสภาวะนี้ซึ่ง มันก็เป็นอัตโนมัติของมันผมก็มองเห็นมันอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าเป็นความ กังวลที่เราสร้างมันขึ้นมาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันเหมือนกันมีโอกาสก็เลยกลับเรียนมาอยากกลับเรียนครูบาอาจารย์ครับ
ถ้ามันปฏิบัติไปอย่างนี้มันจะไปจับเอาตัวไปจับอารมณ์ จับอารมณ์พอหนักก็จะไปผลักไสหนักพอเบาก็จะไปจับเบา ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเดินสองเด้งคือ พอมันหนักก็จะไปผลักไสอาการหนักพอมันเบาก็จะมีตัวเราไปจับอาการเบา มันจะเข้าตำราที่ว่า ดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขเกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชังอยากดีเกลียดไม่ดี อยากได้สุขรังเกียจทุกข์มันจะวนอย่างเงี้ยปนกันแล้วก็อยากได้อาการที่ถูกใจแล้วก็ผลักไสอาการที่ไม่ถูกใจ มันก็พอพวกนี้มันหลุดหมดไปแล้วมันสุดท้ายมันไปติดอยากได้นิพพานตัวสุดท้าย อยากได้นิพพานอยากได้นิพพานอยากได้นิพพานไปเห็นตรงนี้ที่เป็นตัวต้นเหตุทุกข์อีกที แต่ตอนแรกมันติดแค่ดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขเกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชังอยากได้อาการโปร่งโล่งเบาสบาย แล้วก็ดิ้นรนผลักไสอาการที่ไม่โปร่งโล่งเบาสบายพออาการโล่งโปร่งเบาสบายเราก็จะมีตัวเราไปจับไปจม ไปเสพอาการที่มันโปร่งโล่งเบาสบาย
ก็ได้เคยฟัง เทศท่านสุเมโธครับพอดีก็ฟังจากในกลุ่มไลน์ แล้วก็ สังเกตเห็นบางอย่างเหมือนกันว่าที่รู้เนี่ยมันก็ รู้ของเขาอย่างนั้นอยู่แล้วยิ่งไปแตะไปขยับเมื่อไหร่มันคือสังขารทันทีแต่ว่า สภาวะที่มันจ้าของมันอยู่เนี่ย มันก็มี ของมันอยู่อย่างนั้นเลยลองแกล้งไม่รู้ดูในวันหนึ่งว่า ถ้ามันไม่รู้มันก็รู้ของมันอยู่อย่างนั้นก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วว่ารู้มันก็มีอยู่แต่ว่า พอมันเริ่มขยับ ปุ๊บ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งฮะนอนจะหลับลงไป แล้วมันก็เห็นว่า สภาวะที่มันมากระทบเนี่ยมันไม่มีภาษา แต่มันมาขยับปุ๊บเนี่ยขยุ่มเข้ามามันเป็นสังขารทันที พอจับอ๋อตรงนั้น ในพื้นของความที่มันว่างของมันอยู่เนี่ยอะไรที่มันขยับเข้ามามันเป็นหมด ที่พุทธเจ้าท่านพูดครับ
แม้แต่รู้ แม้แต่รู้แม้แต่รู้
ครับผม
แม้แต่รู้ตอนนี้เราไม่เห็นว่ารู้เนี่ยมันขยับ
ครับ
เราไปเห็นแต่ ไปรู้อาการที่มันขยับ
ครับ
พอมันมีขยับติดนึงเห็นมันเป็นสังขารหมดก็ถูกอันนี้ก็ถูก
ครับ
พอการอะไรขยับได้ก็เป็นสังขารหมด
ครับผม
แต่ที่เหนือสิ่งกว่านั้นคือ ไอ้ที่ไปขยับไปรู้สังขารอันนี้คือขยับ
ครับ
ไอ้ที่ไปรู้ขณะที่สังขารแล้วก็มีผู้ไปรู้สังขารมีสังขารเกิดขึ้นแล้วอะไรขยับปุ๊บเป็นสังขารอะไรขยับปุ๊บเป็นสังขารแต่อวิชชาที่แท้จริงอยู่ที่รู้หน่อย
ครับ
เพราะว่าเรายึดว่าเราเป็นผู้รู้อยู่ผู้รู้นั่นเป็นเรา ผู้รู้เป็นเราเราเป็นผู้รู้ไปรู้สังขารที่ขยับในความไม่มี ขยับในความไม่มีอะไรขยับขยับในความไม่มีขยับแต่แท้จริงเนี่ยไอ้ผู้รู้ที่ไม่มีอะไรขยับในความไม่ขยับเนี่ย ไอ้ผู้รู้เนี่ยเป็นอวิชชาอยู่
ครับ แล้วเราจะสามารถที่จะสังเกตเห็นตัวผู้รู้ที่เข้าไปรู้ตรงนี้ได้ยังไงครับ
มันไม่ได้ท่านต้องเป็นปัจจุบันขณะก่อนต้องไม่เข้าไปดูข้างในเลยแล้วก็ไม่ส่งออกนอกไม่เข้าไปดูข้างในไม่เข้าไปหมกมุ่นข้างใน
ครับ
ท่านจึงพบผู้รู้แล้วสิ้นเสวยผู้รู้ได้
ครับ
ต้องเป็นปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะก่อนแล้วมันจะเห็นว่า มันก่อนไม่มีแล้วมันมีผู้รู้ขึ้นมาก่อนไม่มีแล้วก็มีเริ่มมีผู้รู้ขึ้นมาเริ่มมีผู้ดูเริ่มมีผู้รู้ขึ้นมา มันต้องเป็นปัจจุบันขณะที่ไม่ไปดูซะก่อน
ครับ
ไม่ต้องไม่หลงส่งจิตออกนอกไปหมกมุ่นข้างในก่อนนะ
ครับ
แล้วก็มาเป็นปัจจุบันขณะพอเป็นปัจจุบันขณะปุ๊บมันจะยังไม่มีผู้รู้แล้วเดี๋ยวจะพอเป็นปัจจุบันขณะปุ๊บมันก็จะมีผู้ไปรู้
ครับ
พอเป็นปัจจุบันขณะอยู่ในปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันก็จะมีผู้ไปรู้อาการข้างในเดี๋ยวก็ปัจจุบันเอาเขามีผู้ก็ไปรู้อาการไหนอ๋อตอนนี้พอเราเห็นแบบนี้พอเห็นผู้รู้เสร็จก็ให้เป็นปัจจุบันขณะแล้วมันจะเข้าไปรู้ยังไงก็ช่างมันเถอะไม่อย่าไปยุ่งกับมันอดทนไว้ให้มันเป็นแบบว่าให้มันเป็นสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเหมือนกับรู้อยู่โดยภายนอกเนี่ยภายนอกตัวเรานี่เนี่ยหมายถึงว่ารู้ทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจหกประตูนี่แหละแต่อย่าเข้าไปหมกมุ่นกับอาการผู้รู้ให้ปล่อยไม่ใช่จะเข้าไปดูไปรู้ไปเช็คไปตรวจสอบไปพยายามทำอะไรเป็นอะไรปล่อยให้มันเกิดดับของมันปล่อยมันเป็นไปอย่างเก้อเก้ออดทนที่จะไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับอาการผู้รู้เลย
ครับ
เข้าใจไหมเนี่ย
แต่มันก็เผลอไม่ได้ที่จะมีอาการพยายามกำหนดที่จะเข้าไปรู้ โดยธรรมชาติของมันอย่าง
ก็ไม่เป็นไรไงคือต้องให้รู้สึกตัวซะก่อนแล้วต่อไปมันจะมีอาการผู้รู้ยังไงก็ตามไปกำหนดไปดูไปเช็คไปตรวจสอบไปพยายามยังไงก็ตามปล่อยให้มันเป็นสังขารเกิดดับอย่างเก้อเก้อไม่มีใครไปให้ค่าความหมายเหมือนกับว่าอาการที่เขาไปดูไปเช็คไปตรวจสอบพยายามทำอะไรเป็นอะไรเหมือนเราขับรถไปตามถนนน่ะแล้วเห็นอุบัติเหตุเขาชนกันตายมีคนตายมีอะไรต่างๆเนี่ย ต้องอดทนที่จะไม่ชะลอรถดู
ครับ
แต่อาการพวกนั้นเนี่ยอาการไปดูเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ไออาการที่ไปดูทุกขณะให้เห็นว่ามันเป็นอาการของอุบัติเหตุ
ครับ
แต่ ธรรมชาติสติปัญญาจะต้องไม่ชะลอรถเข้าไปดูเลย
ครับผม
เพราะว่าธรรมชาติสติปัญญานี่มันไม่ใช่ไปดู ไม่ใช่เข้าไปดูแต่เป็นธรรมชาติสติปัญญานี่คือมันมีความรู้ตัวชั่วพร้อมอยู่ไม่อดทนที่จะไม่ติดไม่หลงติดไปกับอาการผู้ดู แต่อาการผู้ดูมีอยู่เพราะมันอาการผู้ดูเนี่ยอาการผู้ไปดูเขาไปเช็คไปตรวจสอบเหมือนกับอุบัติเหตุรถที่เขามีอยู่ข้างทางจะต้องไม่อดทนที่จะไม่ชะลอรถหรือจอดรถลงไปดูเพราะว่าจราจรก็จะว่ารถติดรถติดอย่าจอดอย่าจอดอย่าชะลอให้ไปเร็วๆเร็วๆทุกคันเนี่ยก็จะชะลอรถดูหมด อันนี้ต้องอดทนจริงๆคนไหนที่ไม่ชะลอรถดูได้ก็นั้นก็สุดยอดคน คือมันให้เห็นว่าอาการที่เป็นผู้รู้เนี่ยมันคืออุบัติเหตุบนถนนทุกอาการที่เกิดขึ้นทุกขณะคืออุบัติเหตุบนถนนแล้วก็สติสัมปชัญญะเหมือนกับว่าขับรถไปก็รู้ตัวทั่วพร้อมในการขับรถไม่ชนกันไม่ตกถนนไม่ไปชนคันหน้า ไม่เบรกให้คันหลังชนอะไรก็ขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโดยได้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมปกติธรรมดานะที่ขับรถได้ที่ไม่เกิดอุบัติเหตุแต่ไม่จอดรถดู คือไม่จอดคือขับไปดีๆแล้วก็จอดเฉยเลยสติปัญญาก็จอดปั๊บแล้วเข้าไปดูอย่างนี้หลงเลย
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ ก็คล้ายๆว่า บางครั้งอายตนะอะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วเนี่ย เราสัมผัสรู้กับมันอยู่แล้วแต่ว่า เราไม่ต้องเข้าไปทำกับข้างใน มันชำเลืองดูเห็นเป็นระยะระยะอยู่ครับว่า พอชำเลืองเห็นแล้วมันก็กลับมาอยู่ที่ความรู้สึกข้างนอก
ใช่ก็ตัวอย่างนั้นแหละต้องฝึกอย่างหนักอันเนี้ย
ครับ
อดทนเนี่ยไม่ใช่อดทนอาการนะ
ครับ
อดทนที่จะไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับอาการ มันเป็นอาการเข้าไปดูไปรู้ไปเช็คไปตรวจสอบไปทำอะไรเป็นอะไรมันจะเข้าไปยังไงก็อดทนอย่างเดียวที่จะไม่ไปยุ่งกับอาการ
ครับ
อันนี้คือยอดคนเรียกว่าอริยะบุคคลหรืออริยะสงฆ์ก็คือยอดคนตรงนี้ยอดคนที่อดทนที่จะไม่เข้าไปยุ่งกับอาการ
ครับ ครับผม
อาการหมดเลยมันมีหมดเลยทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ผู้ดูผู้รู้ผู้จ้องผู้เพ่งผู้ดิ้นรนผู้ค้นหาผู้พยายามผู้เช็คผู้ตรวจสอบเลยมันคืออาการหมดเลยพวกนี้จะอดทนที่จะไม่เข้าไปยุ่งกับมันมันมีอยู่เป็นอยู่ก็ช่างมันแต่อดทนที่จะไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับมันไม่เข้าไปติดไปกับมันไม่เข้าไปดับมันไล่ผลักไสมันและไม่หนีมัน
ครับผมค่อนข้างคุ้นเคยกับ แรกๆก็ไม่รู้สึกตัวเองฮะแต่ว่าหลังๆพอสังเกตว่า มันคุ้นเคยกับการที่เราชอบ จับอาการของเสียงที่มันเกิดขึ้นแล้ว บางครั้งมันก็เป็นแค่อาการเฉยๆไม่มีภาษาแต่มันก็บางทีเห็นแม้จะมีภาษาเข้ามาเนี่ย มันแค่เป็นกระตัวกระตุ้นรู้ แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นเหมือนกรรมฐานอยู่ครับว่า มันก็เห็นได้ยินอยู่บ่อยแล้วมันก็บังคับไม่ได้
มันไม่อยู่กับปัจจุบันมัน
ครับ
พอไปจับ กรรมฐานใดกรรมฐานหนึ่งมันไม่อยู่กับปัจจุบัน
ครับผม
มันไม่อยู่กับปัจจุบันด้วยความรู้สึกตัวธรรมดาที่อดทนที่จะไม่เข้าไป ไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับสภาวะธรรมใดๆอาการใดๆเราเพราะว่าเราเลี่ยงมาใช้กรรมฐานเป็นเครื่องอยู่
ครับ ครับ
มันจะเหมือนกับว่ามันก็ไม่ใช่ผิดนะแต่นั้นมันเหมือนกับว่ายน้ำข้ามทะเลทุกยังใส่เชือกชูชีพ
ครับ
ยังไม่กล้าที่จะปลดเครื่องชูชีพออก แล้วก็เผชิญความจริง ด้วยความอดทน
ครับผม
กล้าหาญเด็ดเดี่ยว
ไม่มีคำถามแล้วครับ
โอเคจ้ะ